พูดถึงเรื่องแซ่บๆเนี่ยแซ่บไม่เว้นแต่ละวันเนี่ยต้องเริ่มด้วยข่าวของคนนี้ค่ะน้องเจนนี่รัชนกคือมีเรื่องดราม่าไม่หวาดไม่ไหวให้ตอบตลอดถูกไหมน้องอาม
อ๋อ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
คือน้องเจนนี่เนี่ยจะบอกว่าขยับไปทางไหนจะซ้ายจะขวาเหมือนกลายเป็นดราม่าได้หมดนะฮะเธอเป็นเจ้าของค่ายเพลงด้วยและทีนี้ก็แน่นอนว่ามีศิลปินในสังกัดอีก2เดือนศิลปินเนี่ยจะหมดสัญญากับเธอ
ค่ะ
ลักษณะที่ว่าเธอได้ออกมาไลฟ์สดก่อนแล้วก็สรุปไลฟ์สดเนี่ยลงใน Facebook ส่วนตัวลักษณะยื่นกับข้อเสนอให้กับเด็กๆในสังกัดว่าอีก2เดือนที่จะหมดสัญญาเนี่ยให้น้องๆทำเพลงขึ้นมาแล้วต้องได้10ล้านวิวถึงจะต่อสัญญาอีก1ปีหรือถ้าเกิดใครทำไม่ได้เนี่ยก็มีอีกทางเลือกหนึ่งให้กับน้องๆนั่นก็คือเธอก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใช่ไหมล่ะให้น้องๆไปขายผลิตภัณฑ์แล้วก็มียอดมีเป้าให้น้องๆว่าถ้าทำถึงเท่านี้นะโอเคได้ส่วนแบ่งไปแล้วก็ได้เซ็นสัญญาต่อ3เดือน6เดือน1ปีแล้วแต่ยอดที่ทำได้
จ้า หลายคนบอกอุ้ยทำไมมันโหดจังเลยอะทำไมแบบเป็นศิลปินแล้วต้องมาขายครีมคนจะบอกว่าแบบสัญญาโหดไปไหมอะอะไรเงี้ย
เขาก็มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นในโลกออนไลน์มากมายจึงกลายเป็นดราม่านั่นแหละครับล่าสุดเราไปเจอตัวเจ้าตัวมานะก็ต้องถามไปทั้งเจนนี่แล้วก็คุณยิวเลยนะฮะว่าอ้าวดราม่านี้อะไรยังไงแล้วจะชี้แจงยังไงบ้างครับเชิญครับ
ค่ะ
แล้วประเด็นที่มีดราม่าก็คือ 10 ล้านวิวใช่ไหมคะ ถ้าเราสู้กันถึงเพลงสุดท้ายเนี่ยเจนนี่จะทุ่มให้อีก 1 ล้านบาท ถ้าเพลงนี้ยังไม่ได้ 10 ล้านวิวเนี่ยเราก็ควรที่จะแยกกันได้แล้วเพราะเจนนี่ก็ไม่อยากดองน้องๆเอาไว้เราก็เลยรู้สึกว่างั้นก็เดี๋ยวมาวัดกันที่เพลงนี้ ถ้าได้ก็ยินดีต้อนรับทุกคน แต่ว่าที่ทุกคนไปบอกว่าเจนนี่บังคับให้เด็กเซ็นสัญญาอันนี้ไม่จริงเลยนะคะ ใช่ ถ้ายอดวิว 10 ล้านและถามอีกครั้ง ถ้าใครไม่ไปต่อไม่ว่า ถ้าใครไปต่อก็ยินดีค่ะ ไม่มีสิ่งไหนเลยที่เจนนี่บังคับ และเจนนี่อยากให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าการทำค่ายเพลงมันเป็นอะไรที่เราต้องทุ่มเททุ่มใจแล้วก็ลงทุนเยอะมากเหมือนกัน เพลงหนึ่งก็ 100,000 ถึง 300,000 บาทค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรายิ่งทำแล้วเรายิ่งแย่อย่างเงี้ยมันก็จะเข้าเนื้อเราไปเรื่อยๆค่ะทำนาบนหลังคนน่าจะมาจากที่เจนนี่ให้น้องๆขายครีมและให้ออเดอร์ละ 50 บาทไม่ต้องลงทุนอะไรเลย พี่ส่งให้แพ็คให้พี่ให้ออเดอร์ละ 50 บาท และพี่ให้ทุกคนเนี่ยสิทธิ์ในการขายฟรี ใครจะขายก็ได้ ไม่ขายก็ได้ ก็ไม่ว่ากัน คือการที่ทำค่ายเพลงอ่ะของเจนนี่มันใช้ใจแล้วก็คือแบบต้องทุ่มทุนจริงๆ เกือบ 10 ล้านทั้งที่อยู่ที่กินค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างค่ายใหม่ ไม่ได้รู้สึกน้อยใจนะคะ เข้าใจแต่ว่ารู้สึกเหนื่อยมากกว่า คือทำดีแล้วบางครั้งพอมันก็ยังอยากได้คำชื่นชมบ้าง หรือว่าบางทีแค่ไม่ต้องชื่นชมแค่ไม่ซ้ำเติมกันก็พอนะ
เจ้าตัวก็
อืม
ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะก็บอกว่าก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับเป็นการกระตุ้นด้วยและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมันก็ใกล้จะหมดสัญญาจริงๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยออกมาพูดแบบนี้มันก็กลายเป็นกระแสน้องๆเขาบอกว่าถ้าเกิดทำเพลงออกมาจริงเนี่ยก็อาจจะได้กระแสจากการที่เธอโพสต์คนก็มาสนใจเพลงก็เป็นไปได้
ค่ะ อืม อ๋อ
ชี้แจงแบบนี้
ฟังจากปากแล้วเนาะ